ครับ สวัสดีครับผม Pee.Mejeidee นะครับ และนี่ก็คือเกมที่เราจะสวมบทให้คู่รักเนี่ย จากปกติที่รักกันนะฮะทำให้เขาเลิกลากัน <laughs> ชั่วร้ายเหลือเกิน นะฮะ แล้วก็ต้องออกตัวนิดนึงนะครับว่าก่อนหน้านี้ที่หายไปไหนนะครับ หายไปนานหายไปไหนนะฮะ ก็ไปรักษาตัวนะครับ เพราะว่าติดเชื้อโควิด ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ ผมเสียงอาจจะไม่สมบูรณ์ 100% นะ แต่จะทำให้ดีที่สุดนะครับ ผม โอ้ย ไปลุยกันเลย ภารกิจแรกนะครับผม ภารกิจแรกเขาก็จะสอนเราก่อนนะ ตั้งอะไรประมาณนี้ ช่างมัน คุณผู้ชาย ผู้หญิงคนนั้นสวยจังเลย ฉันอยากจะบอกรักเธอ แต่ฉัน ไม่ไปดีกว่า เอาให้อีกคนหนึ่ง อ๋อ ดอกไม้สวยจังเลยค่ะ สวยไหมครับ ลูบหัวสักหนึ่งที ขอบคุณค่ะ กอดกัน ตกลงผ่านไหมเนี่ย ไม่ผ่านวะ เห็นปะ ต้องทำให้มันไม่รักกัน เอาดอกไม้ให้ผู้หญิงคนนี้แทนละกัน เอาผู้หญิงคนนี้มาไว้นี่ เอาดอกไม้นี่ เอาผู้หญิงไปให้แทน อ๋อ มาแล้ว แฟนเรามา ก็รักกันดี ไม่ต้องมีดอกไม้ก็ได้ ขอบคุณนะ ไม่ใช่ ต้องทำยังไงวะ เอาดอกไม้ยึด เอาดอกไม้ให้ผู้หญิงคนนี้แทน ไปดิ เอาผู้หญิงคนนี้ไป เอ๊ะ แล้วกูต้องเล่นยังไงเนี่ย <laughs> หมดเวลา ไม่ผ่าน เอ้ย ยังไงวะ เอาผู้หญิงเก็บผู้หญิงมาตรงนี้ ลาก เอ้า นี่ไง เดี๋ยวเอาดอกไม้ให้ผู้หญิง นี่แหละ คุณสวยจังเลยครับ ฮะ นี่อะไรกันเนี่ย เอาดอกไม้มาให้ผู้หญิงคนอื่นได้ไง ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่อย่างนั้น ก็เห็นอยู่ นี่ งอนแล้ว โอ๊ย เดี๋ยวก่อน โอเค ผ่าน เย่ next ที่นี่สวยจังเลยนะ ตรงนี้สวยจังเลย ถ่ายรูปให้หน่อยสิ ได้สิ มา เดี๋ยวถ่ายให้สวยๆเลยนะ ยิ้มนะครับ ที่รัก แชะ ให้ ไหนดูหน่อยสิ สวยจังเลย เนี่ย ที่รักถ่ายรูปเก่งจังเลยค่ะ อ้าว ไม่ได้สิ เราต้องทำให้มันโกรธกัน อ่ะ มี นี่ ไดดาวผม เก็บมาใช้แทนมือถือ ไม่ใช่ ลมปิว แฟบ ถ่ายรูปให้ นี่เป็นไงคะ สวยไหม โอ้โห มึง ถ่ายยังไงเนี่ย ไม่สวยเลย เอ้ย โอเค ผ่าน next ด่านต่อไป ผมสวยนะครับ ใช้ผงซักฟอกทุกวันค่ะ ผงซักฟอก บางวันก็ เอ๊ะ เราทำไงให้มันโกรธนะ เอาไวน์ เอาไอ้หมอนี่มานั่งแทนได้ไหม เอาเหล้า เออ อันนี้จ้ะ คืนนี้จะได้หนักๆ เอา <laughs> งั้นเอาไปขวดเอาไปแก้วหนึ่ง อ่ะอีกแก้วจ้ะ จะได้จัดเต็มเต็ม สองแก้วแล้วนะ ก็ยังไม่เมา หมดแล้วปวดฉี่แล้วล่ะ สองแก้วแล้วปวดฉี่แล้ว เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนนะจ๊ะที่รัก โชคดีนะคะ ไปห้องน้ำนานจังเลย แล้วก็ไอ้นี่มานั่งแทน เออ สวัสดีครับ แฟนคุณนี่ดื่มเหล้าขาวเหรอ สู้ผมไม่ได้เลยนะ ดื่มไวน์แดงนี่ขวดละ20,000ชนแก้วกันหน่อยไหมครับผม ก็ดีค่ะ เพื่อสุขภาพครับ ฮะ มันเห็นไวน์แดงดีกว่าเหล้าขาว เธอ ทำไมทำแบบนี้ โอ้ ฉันรับไม่ได้ ไปละ กูแค่ไปเยี่ยว มึง เธอ เป็นไง ไวน์แดงดีกว่าใช่ไหมครับ ผ่าน <laughs> มึงแค่ไปเยี่ยวแค่นั้นแหละ ผู้หญิงเปลี่ยนเลย <laughs> อ่ะ เน็กต่อไป เอ้า โฆษณาแม่งซะงั้น โฆษณา
您好，我是快手极速版的官方客服，请问您的微信用什么？
สวัสดีค่ะ คุณติดค่าชำระหนี้อยู่นะคะ กรุณาจ่ายด้วยค่ะ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหมไม่เป็นไรค่ะ
点击这个视频下方链接下载快手极速版试试看。
ถ้าติดเดือนนี้ ทดไปเดือนหน้าได้ค่ะเราจะบวกดอกเบี้ยลงไป
如果不能让您的余额变多，
ทุยใช้ที่ไหนล่ะ ผมมาวันที่4 เอ๊ะ มันมีลูกศรตรงนี้ เปิดดูได้ไหม ตรงนี้ล่ะ เปิดตรงนี้ไม่ได้ ในนี้มีกรรไกร กรรไกรมาทำอะไรวะ ไอ้นี่ก็หลับ เอ๊ะ เอากรรไกรมาตัดเสื้อแม่งเลยดีไหม ตัดกางเกงให้ขาด ตัดเก้าอี้ ตัดหมอน ตัดอะไรดีล่ะ ตัดดอกไม้เหรอ เตือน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  ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ้าว ออกกำลังกาย จะได้ฟิต ผู้หญิงจะได้ชอบ อ่ะ มา ฟิตอีกทีหนึ่ง จะได้แน่นๆ ตรงนี้แหละ โอ้ ที่รัก เท่จังเลย หุ่น firm ว่าไงจะสาวน้อย เป็นไงล่ะ กล้ามพี่ใหญ่ไหม ใหญ่ค่ะ ใหญ่มากเลย เฮ้อ สุดยอด ไม่ผ่าน เราต้องทำยังไงนะ มันต้องทำอะไรกับกรรไกรสักอย่าง เก็บกรรไกรมาได้นะฮะ เอากรรไกรมาตัดตรงนี้ไหม ตัดตรงไหนสักที่หนึ่งอ่ะ จะได้หัวทิ่มหัวตำ ในนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย อ่ะเก็บหนังสือมาได้ เอาหนังสือมาให้อ่าน ดูมีความรู้ หุ่นก็ฟิต แถมฉลาดอีกนะ ไม่ใช่ว่ะ เอ๊ะหรือว่าเอากรรไกรมาตัดหนังสือ ตัดแม่ง ตัด ไม่ได้ โอเค กูต้องเปิดคำใบ้ที่2ก็คือ <laughs> จะต้องหยิบ โอเค ต้องให้มันมานั่งวิดพื้นก่อน แล้วเราไปตัดหมอนตอนนั้น โอเค อ่ะ มาวิดพื้นเลยมึง ตัดหมอน นี่ <laughs> แล้วเราก็เก็บหนังสือโป๊ที่มันซ่อนไว้ในหมอนได้แล้ว เอาไปเลยหนังสือ เอ้ย สุดยอดเลยคนนี้ อ่านอะไรอยู่เหรอ อุ้ยทุเรศลามกเหลือเกิน อ่านหนังสือโป๊เหรอ ทุเรศจริงๆเลย อุ้ย โอเค ผ่าน ไม่ผ่านได้ไง กูดูเฉลย <laughs> วันที่5 เอ๊ะ คุณผู้ชาย เข้าห้องดีไม่เข้าห้องดี คืออะไร ไม่รู้ สำรวจ ได้ลูกอมมา ดอกไม้ กับไม้ ไม้หรืออะไรไม่รู้สักอย่างนะฮะ เปิดประตู ว่าไงเหนื่อยไหมจ๊ะที่รัก เหนื่อยมากเลยค่ะ สวีทซะ แน่นอนกูแพ้ โอ้ โฆษณาอีกแล้ว เราเอาไอ้นี่มาให้ผู้ชายถือ <laughs> เปิดประตู นี่แน่ เอ้า ฉันนึกว่าขโมย นี่ตีฉันเหรอ โอ้ยขอโทษครับ ไม่ทำแล้วครับผม กล้าตีฉันเหรอ โอเค <laughs> อันนี้ที่บทจะง่ายก็ง่ายซะ นะฮะ อันนี้เวลาจับเวลาด้วยนะเนี่ย มา เสียงโทรศัพท์ดัง ตึ๊ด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  ไม่สนใจไม่ต้องรับสาย รับสายมันก็ไอ้นี่สิ ไม่ต้องสนใจรับสายนะฮะ ปล่อยให้เวลาผ่านไป เราก็เล่นเกมของเราไป เดี๋ยวผู้หญิงโกรธเอง <laughs> ประสบการณ์เอง ประกบการตรง ประสบการณ์ตัวเองเลย <laughs> ก็ทำไงได้กูใส่หูฟัง กูไม่ได้ยินเสียงนี่ แต่นี่มันไม่สนใจเลย มันไม่ใส่หูฟังด้วย ว่าแต่เกมเล่นเกมอะไรวะ หมดเวลา ปล่อยให้นะโทรศัพท์ดังงั้นแหละ ไม่ต้องสนใจรับ เอ้า รับใหม่อะ โอ้ เอ้า อ่ะ ผมมาแล้วจ้ะที่รัก นี่ไง ฮะ ดีมาก โทรมาก็ออกมารับ เชื่อฟังดีจังเลย ไอ้ควายเผือก เออ ดีจังเลยจ้ะ ควายเผือกก็ควายเผือก อื้อหือ น่ากินว่ะ ไม่ใช่ ตอนทำคลิปนี่กี่ทุ่มแล้ววะ เที่ยงคืนแล้วตอนเราทำคลิปนี้เที่ยงคืนแล้วมากินให้กูดูอีก ผู้หญิงโทรหาผู้ชายนะฮะ ต้องทำอะไร ครอบแม่งเลย <laughs> ทีนี้เราก็จะไม่ได้ยินเสียงแล้ว นี่ถ้ามีหูฟังเราจะหยิบหูฟังมาใส่หูนะฮะ แล้วก็ปล่อยให้เวลามันผ่านไปนะครับ ได้ยินไหม ไม่ได้ยินเล่นเกมไปเอ้ยเชี่ยยังได้ยินอีกโถ่เอ้ยเอาไม่อยู่เอาเขาไม่อยู่จริงๆ โทรมาก็ออกมารับ โอเคสคริปต์ข้าม เอาอันนี้มาครอบแล้วนะ ต้องหาอะไรมาปิดอีกนะ เอาน้ำสาดแม่งเลยดีไหม นี่ไงหูฟัง ครอบด้วย หูฟังใส่ด้วย เอาเข้าไป แน่นอนทีนี้มึงไม่ได้ยินแน่ เอ๊ะไอ้ควายเผือกโทรมาทำไมไม่รับสายวะ ปกติรับปุ๊บมันโทรปั๊บมันรับปั๊บเลยนะ โทรปุ๊บรับปั๊บ แต่ตอนนี้เอ๊ะทำไมไม่ออกมาไม่รับสายด้วย ไอ้ควายเผือกเอ้ย โอ้ยยุงก็กัด โอ้ย อารมณ์เสียแล้วนะเนี่ย โอ้ย อะไรเนี่ย ตามที่ห้องมาดีกว่าไอ้ควายเผือกเอ้ย โอเค <laughs> ฉากนี้อีกแล้วครับท่าน วันนั้นขอโทษจริงๆนะคะที่หลงไวน์แดงไปหน่อยนึงมาเฮียไวน์แดงอยู่ข้างหลังแต่คราวนี้เฮียถือดอกไม้มาด้วย เฮ้ยน้องน้องน้อง ไอ เฮียอยู่ข้างหลังวันนี้มาพร้อมดอกกุหลาบสีแดง จีบเขาต่อหน้าเลยได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นมึงไปห้องน้ำอีกต่อ อันนี้ค่ะ เหล้าขาวที่พี่ชอบ ดีมากสาวน้อย ดื่มแก้วนึง ดื่มอีกแก้วนึง คราวนี้มึงต้องไปห้องน้ำเหมือนคราวก่อนแน่ๆปวดเยี่ยวยังปวดเยี่ยวแล้วเอาปวดเยี่ยวแล้วเอาเรียบร้อย ข้างหลังเตรียมตัวแหมมึงรู้งานนะไอ้ข้างหลัง อ้าวนี่ อ้าว ไอ้เสื้อขาวนี่มานั่งนี่จ้านี่จ้าเอ๊ะอ้าวคราวนี้ผู้หญิงไม่เล่นด้วยว่ะ เอ๊ะ คิดจะจีบแฟนกูเหรอคราวนี้ บทเรียนคราวก่อนมันสอนใจ ไม่ได้ว่ะ คราวนี้ผู้หญิงไม่เล่นด้วยครับ เราจะต้องทำยังไงนะ มือถือเหรอ เอ๊ะ เราหยิบมือถือมาไม่ได้อะ เอามือถือให้ผู้หญิง เอาให้มือถือให้ผู้ชายไปเลย เอ๊ะ ลองรินเหล้าขาวดูอีกทีดิ อ่ะ ไป skip ข้าม อ่ะ อีกทีนึง skip ข้ามไป ปวดห้องน้ำ ตาม step ไปห้องน้ำก่อนนะจ๊ะ คราวนี้กูไม่เอาดอกไม้ไปจีบแล้ว เดี๋ยวมึงตบกูอีกรอบหนึ่ง เอาลองเอามือถือไปนะครับผม มือถือให้เฮีย โทรเข้าหาแม่งเลย <laughs> I love you baby เอ๊ะ เฮ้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  อ๋อ ผู้หญิงก็นึกว่าเป็นผู้หญิงคนอื่น ไลน์หาผู้ชายไง เป็นไรจ๊ะที่รัก หน้าเครียดๆนี่อะไร หมายความว่าไงเนี่ย มีคนไลน์หาเธอเนี่ย ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ผมไม่รู้จักมัน ทำไมถึงทำแบบนี้กับฉัน ไม่ต้องเลยนะ ไม่ต้องมาแก้ตัว ไอ้ฮัง โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบเกมนี้ ชอบคลิปนี้กันหรือเปล่า ถ้าชอบยังไงก็ฝากกด Subscribe กดถูกใจ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดหากดเหว อะไรก็ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่หมีในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผม แล้วก็ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยจากโควิดกันด้วยนะ พี่หมีโดนแล้วหนึ่งนะครับ ซีซั่นนี้กูไม่รอดนะครับผม แต่ก็โชคดีที่ไม่ตายนะครับ ต้องขอขอบคุณมากครับผม เพื่อนๆพี่ๆญาตินะครับ ที่ให้กำลังใจและก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ ขอบคุณคุณหมอคุณพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะครับผมที่ทำให้ผมรอดตายกลับมานะครับ มาพบและมาทำคลิปสนุกๆให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนได้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ